ดังกวกๆพี่น้องเอ้ยสบายดียามแลงเด้อจ้า ค่อยค่ำลงแลงเลย หาแนวอยู่แนวกินให้ลูกก่อน หาแนวอยู่แนวกินให้ลูกชายล่าค่อยก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เอาอิหยังโยให้กินก็บ่กิน เขารู้สึกว่าเขาหลายเติบ ทั้งลูกชายหล่าทั้งลูกชายกกนั่นแหละเบิดสองคน อืม ผัดเบิดเลยเนาะ กินเบิดเด้อ ลืมน้องบอยไปอัน บ้านครึ้มก็ลืมบอกให้ซื้อแครอทมาให้ สบายดียามแลงจ้าพี่น้องสบายดีประสุขทุกคนนะจ้ายินดีต้อนรับสู่ช่องแม่น้องบอยคือเก่าคือเดิม เมื่อกล้องกับเมื่อยตีบานจ้ะ ยืนเฮ็ดโจโร่อยู่จ้ะ <laughs> เฮ็ดอาหารให้ลูกก่อนพี่น้อง ส่วนแม่กับพ่อกับอัน เจ๊พรคนสวยยังบ่ฮู้ว่าสิกินหยังอยู่จ้ะ สงสัยสิ หยังล่ะเฮ้ย ปิ้งปิ้ง ปิ้งปิ้งอ่ะ ไปเอาไก่ออกก่อนลูก
กุ้งกุ้ง
ผัดให้ข้าวหอมๆก่อนพี่น้องจะค่อยปรุงรส ผัดใส่เกลือซื่อๆเอาบ่หามมื้อนี้ เอาบ่
ใส่แบบปกติอะไรนะ
ใส่อันซีอิ๊วดำคือเก่านะเออ ผัดใส่เกลือเพิ่นก็สิหอมไปอีกแบบนึง ใส่ซอสใส่ซีอิ๊วก็หอมไปอีกแบบนึง คนละคนละ อย่างกันอยู่ได้พี่น้องข้าวผัดก็ได้ รสชาติคนละรสกันโลดได้ แต่ป้าบัวผัดต้อง ให้ข้าว แตกดองแดงดองแดงผู้ใดป้าบัวน่ะมักนั่นน่ะ คำว่าข้าวผัดก็ต้องผัดจริงๆเนาะพี่น้อง ใส่ซอสปรุงรสเอาจังหอม ใส่ซอสปรุงรสเอาแหละสิหอม หอมซอสปรุงรส อาหารแลงของลูกชายจ้ามื้อนี้ ข้าวผัดไข่จ้ะ พี่น้อง รสดีนิดนึง พอ ขี้ดำๆหน่อยเนาะ น้ำตาล พอบ่น้ำตาล พริกไทยจ้ะ หอมแล้วจ้า ว้าวสีสัน โรยต้นหอม เป็นอันว่าเสร็จสิ้น
เออลายตาเลย ปลาลุงกับลายตากัน
ลายตานำบ่
ติดบึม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 
ข้าวผัดเถอะ ข้าวผัดก็ต้องผัดแหละเนาะพี่น้องเนาะ
เอาใส่จาน
โอเคจ้า เรียบร้อย สองไอ้น้อง เมนูของสองไอ้น้องมื้อนี้ ข้าวผัดไข่ ว้าวน่ากินบ่พี่น้อง น่ากินบ่จ้า แซ่บๆกับน้องบิ๊กน้องบอยเด้อจ้าพี่น้อง กินแล้วจ้าสองไอ้น้อง
สี่สิบเขาบอกจ้า
สบายดี สบายดี
เป็นอะไร
ใครเนี่ย
ใครแน่บ่ในปากนะ กินแล้วจ้าบ่ถาพ่อกับแม่นะพี่น้อง
โอ้โห
มันจังเศร้าได้ดอย
ดอย อ่ะปล่อยให้เพิ่นกินไปจ้า เพิ่นป้าบัวก็สิไปแต่งอยู่ครัวกินต่อ สามสิบห้าบาทเป๊ปซี่
กินอย่าง
กินข้าวผัด
ตอนไหน
สามสิบห้าก็เป็น ห้าสิบห้าบาท สองอย่างนั่น
กินได้แบบ
จ้ะบ่บ่มีในมังโม เสร็จแล้วจ้าอาหารกินป้าบัวพี่น้องมื้อนี้ ลาบกุ้งจ้ะ ลาบกุ้งลาบกุ้ง ย่างหมู อันนั้นขัวเครื่องในของเพื่อนสาว <laughs> ไปกินข้าวแลงนำกันจ้าพี่น้อง พี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห้าง หนีความอึกกระทึกนึกน้องเขามาอยู่ในเฮือนก่อน
สวัสดีค่ะ
ข้าวแลงนำกันจ้า
ที่มีเหนียวแต่เขา
โอ้ยอุ่นข้าวเย็นไม่แต่ข้าวเย็นกับข้าวเย็นเลย นึ่งแล้วก็บ่ได้กินอ่ะกินเฮ้ยกินมันเบิด
กินได้ไหมครับ
มาให้
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อ
ยังบ่ได้เมื่อท่านบ่กินข้าวแลงแล้ว
ไปละไปละ
ยังบ่ได้เมื่อจ้ะ แต่มื้อนี้อากาศอุ่นขึ้นเด้อพี่น้องป้าบัวอาบน้ำแบบสบายสบาย อืมรอดแล้วป้าบัว ลาบกุ้งพี่น้องลาบเหนียว อืมสุดยอด น้องแม่น้องบอยกินแล้วเรียบร้อย ข้าวผัด กินหลายๆเด้อลาบกุ้ง กินเบิดเด้อพอ
จะว่าเค็มจัง หมอว่า
พอดี
พอดีแซ่บ ไว้น้องจะเข้ามาอาบน้ำได้ เจ้าคือบอกไปเป็นห้าลูก
นั่นน่ะ
นอนกินอิ่มแล้วนอนเฉย แม่พัดข้าวผัดให้แล้วพักกันใส่เลยจองไอ้นอก ผักภูข้าวครับ ให้บ่เพชรเด้อลูกโดดเฮ้ย ไปพริก
จี้ครับ
แล้วก็ขอ
อืม เป็นแก้วเนาะ
มันเป็นแนวบุฟเฟ่
เอาตัวเพชรกับบ่เพชรแต่อย่างเนาะ อืม มีกินก็ผักกระเดาได้หน่อย อืม
กำลังรุ่น
แต่ถ้ากระเดาก็บ่จะเป็นเด้อ
กำลังรุ่นใบ
อืม ผักกระเดาแซ่บปะบัว
จะมาโป๊ะมันเปิดน้ำติดหนอง กินน้ำอ่านเป็นน้ำ
อากาศเย็นอ่าน
น้ำไห่
คนเราแล้วเราคงอ่ะ
อืม กินได้เลย เฮ้ยเก็บเก็บ
บ่ไหว
นั่น บ่ไหวอ่ะ
มันจะต้องไปจับ
ลาบเหนียวพี่น้อง เหนียวนุ่ยๆเลยมาแล้วนะ ทีแรกให้น้องบอยมาส่งเพิ่น เมื่อไรอาบน้ำนอนเลยเนาะ อยู่ผู้เดียวพี่น้อง หลายคนอาจจะบ่ท่านอันนั้นบ่รู้จักว่าว่าไม่ก่อน เธออยู่คนเดียวเหตุผลที่ป้าบัวเอามากินข้าวกินน้ำนำ ไม่ลูกสองคนแต่ว่าลูกไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเบิด อยู่คนเดียวกินข้าวก็แซ่บก็เลยออกมากินข้าวน้ำจ้า เมื่อก่อนป้าบัวเที่ยวเมื่อกินอยู่พุ่น
มันก็เดี๋ยวน้อยเนาะ
กลับกันแล้วจ้าบาดนี้
อยู่จะจะช่วย
แต่ข้าวป้าบัวบ่ทันได้เฮ็ดช่องป้าบัวเที่ยวมากินเพื่อนเพื่อนไหนพี่น้อง ตำซุ่มเนาะแกงหน่อไม้ตำมะฮุ่ง
แกงมันต้มมันแกงยุบ
เอาไปแกงร่วมกันเลย
เอาไปแกงอยู่ภูเขาให้มากินมันขม
อยู่งาน
ขมนะ
อืม
มันนะทุกคนต้มมากิน มันกินเมืองคำขม
เรียกว่าลืมนะ
เอาไปร่วมกันเพื่อนอยู่มองเฮ็ดบุญเพื่อน ทำไมที่เพื่อนเขากับป้าบัวตัดมือนั่นนะ เอาไปแกงอยู่มองเพื่อนบุญแจก
มาไปแกะหาแกงมัน หาแหนง
อันใดแซ่บเบิ่ง ชิมก่อน
ข้าวมันคือเรื่อง
เพราะว่าเรามากินข้าวก็คือเรา แล้วเอามาทงอย่างเอามา มันเบิ่งกันแม่นทงเขามองมันเอาหัวคือมีทงอย่างมึงนี่จะเป็นทงอย่างหัว มันเบิ่งบัดขมอง
ใครกับบ้าบ่
มันทำมันนี่อาบน้ำจ้ะ
มาทำที่เข้ามาอาบน้ำบ่ เข้ามาได้ไหม
ไปอยู่นั่นแหละ
เออแม่เบิ่งอยู่เข้ามาโลด
ตัวใหญ่เลยเจีย
เพิ่นสิต้มน้ำอาบ น้องบิ๊ก เข้ามาแล้วลูกคอยยกมาพี่มาทางหลังแม่บ่
ห่านผู้นอนในบ้านนอนนี่นะ
อืม หลายมือนะ
<laughs> เออ อยากกินโอวัลตินฮ้อนๆอุ่นๆ สั่งอ้ายๆก็บ่ซื้อมาให้ เอาเอาโอวัลตินกล่องไปต้มกิน <laughs> น้องบิ๊กพี่น้อง กินอีหยังกับพ่อเฮานะ
โนย
กินหลายๆตัวน่ะ
ลายไปจำนี่และจำอี โตขึ้นเล่นไปนะ
ใหญ่ละ
บ่ฮ้อเอ้ยบ่หนาวแล้วมื้อนี้พอดีอากาศพอดีอยู่ง่ายเนาะ
<coughs> บ่มีลมนี่มัน
บ๊ายบายมากครับ อากาศอุ่นขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
หมอกก็ลงเลยนะ
อืม
ปลูกยังงาม
อันนั้น
หมอกลงแห้งกันหนาวแล้วดึกๆ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
อิ่มกันเบิดแล้วจ้าอำลาพระจากแล้วจ้าพบพ่อพ่อบัวและครอบครัวในคลิปหน้าจ้าพี่น้องนอนรับฝันดีกันทุกคนเด้อพี่น้องจ้าไปแล้วจ้า
สบายดี
กินเต้าโตนะ
เออ